หนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคนาซีช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่มีเด็กเชื้อชาติผสมแอฟริกากับเยอรมัน เนื่องจากเยอรมันได้ยอมรับให้กองทัพฝรั่งเศสมาช่วยรบและตั้งกองกำลังอยู่ที่เมืองไรแลนด์อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง และก็ได้มีสาวเยอรมันจำนวนหนึ่งก็ได้พบรักกับทหารเชื้อชาติแอฟริกาในกองทัพฝรั่งเศส และเด็กที่เกิดมาก็มีเชื้อชาติผสม ซึ่งลีน่าก็คือหนึ่งในนั้นกราบสวัสดีครับ ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Where Hands Touch สองพันสิบแปด และเรื่องราวจะเป็นยังไงมารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ ในช่วงนั้นมีการแบ่งแยกเชื้อชาติได้อย่างชัดเจน ระหว่างคนยิวกับคนเยอรมัน ซึ่งการที่ลีน่าเป็นสาวผิวสีก็อยู่กึ่งกลางไม่ค่อยเข้าพวก แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นลีน่าก็ไม่อาจจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระต้องคอยหลบๆซ่อนๆและห้ามทำตัวเด่นลีน่าอาศัยอยู่กับเคิร์สติน ผู้เป็นแม่และโคน น้องชายเลือดเยอรมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงแม้ลีน่าและโคนจะแตกต่างกันมาก แต่ทั้งสองก็เป็นพี่น้องที่รักกันมาก ในวันนี้ทหารได้บุกมาตรวจบ้านของเคิร์สติน เพื่อจะจับตัวลีน่าไป แต่ทว่าเคิร์สตินไหวตัวทันเอาลีน่าไปซ่อนที่ห้องใต้ดิน และโกหกทหารว่าลีน่าไปอยู่กับป้าที่เบอร์ลิน ซึ่งทหารก็เชื่อ ในวันต่อมาเคิร์สตินเห็นว่ายิวเริ่มถูกกวาดล้างอย่างหนัก ทำให้เธอกังวลว่าลีน่าอาจจะไม่ปลอดภัย เลยเก็บของขึ้นรถไฟมุ่งหน้าย้ายไปอยู่ที่เมืองเบอร์ลินพอไปถึงเคิร์สตินก็ได้พาลีน่าเข้าไปโรงเรียน คุณครูและเพื่อนก็ต่างมองลีน่าเป็นตัวประหลาด แถมคุณครูยังชักชวนให้นักเรียนคนอื่นๆ เล่นเกมทายว่าลีน่าเป็นลูกครึ่งอะไร แถมยังล้อว่ามีชื่อเยอรมัน แต่ทำไมรูปลักษณ์ภายนอกไม่เหมือนคนเยอรมันเลย ซึ่งลีน่าก็บอกคุณครูไปว่าแม่ของเธอเป็นคนเยอรมัน และเธอก็ใช้นามสกุลของแม่ เรียกได้ว่าลีน่าต้องอดทนอย่างมาก เพราะเธอเจอแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้แล้ว ในขณะที่ทานอาหารเย็นพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนแม่ลูกโคนก็ได้บอกว่าวันนี้คุณครูที่โรงเรียนตีเขา เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยว่าคนขาวเท่านั้นเป็นคนดี แล้วโคนก็หันไปบอกกับลีน่าว่าสำหรับผมแล้วพี่คือพี่สาวที่แสนดีสำหรับผม ซึ่งลีน่าก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆ และบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้พี่จะสระผมให้นะวันต่อมาหลังจากลีน่าเลิกเรียน เธอก็เดินกลับบ้าน และในขณะที่เธอเดินสวนกับขบวนคนยิวที่ถูกเกณฑ์ไปค่ายกักกัน เธอก็โดนเด็กเยอรมันแกล้งผลักให้เข้าไปอยู่ขบวนของชาวยิว ลีน่าก็ไม่อาจจะตอบโต้ได้ ทำได้แต่เพียงวิ่งออกมาจากแถว ซึ่งรัฐหนุ่มนักเรียนฝึกเตรียมทหารนาซีก็ได้มองดูลีน่าด้วยความเป็นห่วง ด้วยความที่รัฐเป็นลูกนายพลชั้นสูงของนาซี ก็เลยทำให้มีโอกาสอ่านแมกกาซีนของชาวอเมริกา และรู้จักกับนางแบบผิวสี และพ่อของเขายังชอบฟังเพลงแจ๊สที่อยู่บ้าน หรือในตอนนั้นเรียกกันว่า Black Music ดนตรีที่สร้างสรรค์จากคนผิวสี ก็เลยทำให้เขาสะดุดตาและชอบลีน่าตั้งแต่แรกเห็น เรียกได้ว่าลีน่าเป็นสเปคสาวในฝันของเขาเลย จากนั้นแม่ก็พาลีน่าและโคนไปหาพี่สาวกับพี่เขย เพื่อขอร้องให้ทั้งสองช่วยทำหนังสือรับรองว่าลีน่าเป็นคนเยอรมัน เนื่องจากว่าพี่เขยทำงานในกระทรวง ซึ่งในตอนแรกทั้งสองก็ปฏิเสธ เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับทหารนาซี ในขณะที่คุยกันอย่างเคร่งเครียด แม่ก็ได้ให้โคนกับลีน่าออกไปซื้อขนมปัง ซึ่งป้าก็ขอให้ลีน่าออกทางประตูหลัง เพราะกลัวว่ามีคนเห็นแล้วไปฟ้องนาซีด้วยความที่ลีน่ามีใบหน้าที่งดงาม ก็มักจะมีวัยรุ่นชายชอบ เช่นเดียวกับหนุ่มขายขนมปัง นอกจากเขาจะแถมให้แล้ว ยังขี้เล่นทำหน้าตลกๆ เพื่ออยากจะทำให้ลีน่ายิ้ม และด้วยความที่โคนเป็นเด็กชาย แม่ก็เลยจำเป็นยอมส่งเขาเข้าเรียนฝึกกับนาซี เพื่ออนาคตของเขา และแม่ก็ได้บอกกับโคนว่าถ้าไปที่นั่นนาซีจะสอนหลายๆอย่างให้กับเขาที่ไม่เหมือนกับแม่สอน และจำคำที่แม่สอนไว้ในหัวสมองและในหัวใจ ซึ่งโคนก็ตั้งใจฟังที่แม่พูดก่อนจะออกไปร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆวันต่อมาแม่กับลีน่าก็บังเอิญชนกับจักรยานของรัฐ รัฐรู้สึกผิดมากๆ เพราะเขาชนลีน่าจนล้มหน้าไถไปกับพื้น แล้วรัฐก็ขอโทษจากใจจริง ซึ่งในตอนนั้นพ่อของรัฐก็จ้องมองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผ่านทางหน้าต่างห้องทำงาน แล้วจากนั้นรัฐก็รีบไปหาพ่อเพื่ออัปเดตการฝึกของเขาแล้วแม่ก็ไปรับโคนที่ฝากคุณยายห้องตรงข้ามดูแลตอนเธอไปทำธุระ แล้วคุณยายก็ได้เอาจดหมายที่วิลเลียมพี่เขยฝากไว้ให้กับเคิร์สติน ซึ่งเคิร์สตินก็ดีใจมาก เพราะพี่เขยยอมช่วยลีน่า วันต่อมาเธอก็ไปหาพี่เขยที่ทำงาน และพี่เขยก็ได้ให้เอกสารกับเคิร์สติน และพี่เขยก็ย้ำอีกว่าหลังจบเรื่องนี้เคิร์สตินจะต้องไม่มาเจอพี่สาวอีกเป็นอันขาด เหมือนพี่เขยจะบอกเป็นนัยๆว่าเขากับภรรยาต้องการตัดขาดกับครอบครัวของเคิร์สติน ซึ่งเธอก็เข้าใจที่พี่เขยทำแบบนั้นก็เพื่อความอยู่รอด ในวันต่อมาทางทหารก็ได้มาแจ้งข่าวกับคุณครูว่าต่อไปนี้เด็กเลือดผสมอย่างลีน่าจะไม่อนุญาตให้เรียนอีกต่อไป และนั่นก็ทำให้ลีน่าต้องเก็บของกลับบ้านไปนอนร้องไห้กับแม่ ซึ่งแม่ก็ปลอบใจว่าไม่เป็นอะไร เราเรียนที่บ้านก็ได้ และไปทำงานที่โรงงานกับแม่แทนจะได้มีเงินไว้ใช้และในขณะนั้นที่ลีน่าเดินกลับบ้านคนเดียว รัฐก็บังเอิญเจอเลยแอบตามเธอมา ซึ่งรัฐก็ได้ถามอาการบาดเจ็บที่หน้า ลีน่าก็บอกว่าไม่เป็นไร ก่อนที่จะรีบเดินกลับบ้าน และก่อนที่ลีน่าจะเข้าอพาร์ตเมนต์ เธอบังเอิญเจอทหารกำลังรังแกชาวยิว และก็ยิงเขาทิ้งอย่างไร้ความเมตตา ซึ่งลีน่าก็รู้สึกแย่มากๆ และในขณะที่ทานอาหาร ลีน่าก็ได้เล่าให้แม่ฟังเรื่องชาวยิวที่โดนยิง ซึ่งโคนก็บอกว่าชายคนนั้นที่ถูกยิงคือชาวยิวที่เป็นคนดี แต่แม่ก็ไม่พอใจที่โคนพูดแบบนั้น และสอนลูกว่าชาวยิวก็คือมนุษย์เหมือนอย่างเรา และไม่ควรที่จะเรียกชื่อเขาอย่างเจาะจง และมีอยู่วันหนึ่งที่เด็กฝึกนาซีกำลังเดินขบวนด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งลีน่าก็อยากจะมีโอกาสทำแบบเด็กๆพวกนั้น เพราะเธอคิดเสมอว่าเธอก็เป็นคนเยอรมัน ลีน่าก็เลยลงไปเดินร่วมขบวนกับเด็กพวกนั้น แต่ก็โดนเด็กพวกนั้นต่อว่าภาพลักษณ์ของเธอ และบอกว่าเธอไม่เหมือนพวกเขา ซึ่งโคนที่เห็นลีน่าถูกกระทำก็อึ้งตกใจ รัฐก็เช่นกัน ลีน่าเสียใจมากที่ถูกมองเป็นตัวประหลาด เธอก็เลยร้องไห้วิ่งตามขบวนไปอยู่ห่างๆ จากนั้นเธอก็แอบมองเด็กฝึกนาซีร้องเพลงอยู่ในป่าที่ไม่มีใครสังเกตเห็น นอกจากรัฐเขาเดินเข้ามาทักทายลีน่าอย่างเป็นมิตร และก็เล่าว่าเขาเคยเห็นผู้หญิงที่เหมือนกับลีน่าในแมกกาซีน ซึ่งเขาคิดว่าเธอสวยมากๆ และเขาก็เคยฟังเพลงแจ๊สด้วย พร้อมกับร้องเพลงให้ลีน่าฟัง ทำเอาลีน่ารู้สึกประทับใจมากๆ จากนั้นรัฐก็พาลีน่าไปเดินเล่นและนั่งคุยกันที่ริมธารซึ่งรัฐก็เล่าว่าที่แห่งนี้เป็นที่โปรดของแม่ของเขาในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ลีน่าก็บอกพ่อของเธอเป็นทหารที่กล้าหาญมากๆ ซึ่งรัฐก็ถามว่าพ่อของลีน่าสู้เพื่อใคร ลีน่าก็คิดอยู่สักพัก แล้วก็ตอบไปว่าแน่นอน พ่อของเธอต้องสู้เพื่อเยอรมัน และจากนั้นทั้งสองก็ลงไปเล่นน้ำด้วยกันอย่างสนุกสนานเธอก็ถามแม่ว่าพ่อของเธอสู้เพื่อใคร แม่กลับตอบไปว่าเขาสู้เพื่อฝรั่งเศส ทำเอาลีน่ารู้สึกผิดหวังมากๆ และก็ตอบว่าแม่ที่ทำให้เธอเกิดมามีเชื้อชาติฝรั่งเศส และเธอก็บอกว่าไม่อยากเรียนภาษาฝรั่งเศสอีกต่อไปแล้ว แม่ก็พยายามบอกให้ลีน่าเข้าใจที่ว่าลีน่าเกิดมาก็เพราะความรักของพ่อกับแม่ วันต่อมาในขณะที่สองแม่ลูกกำลังเดินไปทำงาน เธอก็หยุดและบอกให้แม่ไปก่อน และอ้างว่าลืมถุงมือ ซึ่งแม่ก็รู้ดีว่าลูกสาวจะแอบไปเจอรัฐลูกนายพล แต่เธอก็ไม่ห้ามและเตือนว่าถ้าถูกจับได้รัฐจะโดนฆ่าเป็นคนแรก และรายต่อไปก็จะเป็นครอบครัวของเรา คิดให้ดีๆละกัน แต่ลีน่าก็ไม่สนใจและรีบวิ่งไปหารัฐ และทั้งสองก็จูบกันด้วยความคิดถึง และรัฐก็ได้ให้ชีสก้อนใหญ่ให้ลีน่าเอาไปทานกับแม่และน้อง แล้วลีน่าก็รีบวิ่งกลับไปหาแม่ในขณะที่รัฐกำลังฝึกรุ่นน้อง เขาก็บังเอิญไปได้ยินว่าโคนกับเพื่อนกำลังพูดถึงลักษณะภายนอกของลีน่าว่าเป็นสีแบบนั้นทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทำให้รัฐไม่พอใจและลากโคนไปต่อว่าและเอาดินยัดปาก พร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้อย่าพูดถึงลีน่าแบบนั้นอีก พอฝึกเสร็จรัฐก็ไปส่งโคนที่บ้าน และด้วยความที่โคนโดนทำโทษ เพราะลีน่าโคนก็เลยโกรธไม่คุยกับพี่สาว และบอกกับลีน่าว่าเขาเกลียดพี่แต่สุดท้ายทั้งสองพี่น้องก็นอนกอดกันเหมือนเดิม และในกลางดึกคืนนั้น ทหารก็บุกค้นห้องของสามแม่ลูก และทหารก็ขอดูใบรับรองของลีน่า แล้วทหารก็บอกกับลีน่าว่าเธอเป็นเยอรมัน แต่ร่างกายของเธอไม่ใช่เยอรมัน ว่าแล้วเขาก็เผากระดาษต่อหน้าลีน่า สองแม่ลูกก็ร้องไห้พร้อมกับรีบดับไฟ แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะไฟเผากระดาษเหลือเพียงแต่เศษขี้เถ้าวันต่อมารัฐก็ต้องได้รับข่าวร้าย เพราะว่าพ่อจะส่งเขาไปรบ ซึ่งรัฐก็เสียใจมากๆ เพราะเขาไม่อยากจะห่างลีน่า ในขณะที่ลีน่ากำลังจะเดินกลับบ้าน กองทหารนาซีก็ลงเดินตรวจกันให้วุ่น รัฐที่ตามมาดูแลก็เลยพาลีน่าไปหลบที่บ้านของเขาสักพัก แล้วรัฐก็ได้เอาแมกกาซีนรูปผู้หญิงที่เหมือนกับลีน่าให้ดู จากนั้นเขาก็เปิดเพลงแจ๊สและชวนลีน่าเต้นรำ และในทันใดนั้นชายแก่ตาบอดที่ทำงานให้กับพ่อของรัฐก็ได้มาด้อมๆมองๆเอียงหูฟังที่หน้าต่าง พอชายคนนั้นไป ทั้งสองก็กอดจูบกันอย่างดูดดื่ม แล้วก็มีอะไรกันในที่สุด ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนเกินเวลาเคอร์ฟิว รัฐก็เลยขี่จักรยานนำหน้าเพื่อไปส่งลีน่ากลับบ้าน และก็เกือบจะไม่รอด เพราะว่าทหารตรวจเคร่งมาก และสุดท้ายลีน่าก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยวันต่อมาลีน่ากับแม่ก็ไปทำงานปกติ แต่ทหารเห็นลีน่าก็เลยเรียกให้ทั้งสองหยุด แล้วทหารก็จับลีน่าไป แต่เคิร์สตินไม่ยอมและขอให้ทหารจับตัวเธอไปแทน ซึ่งลีน่าก็เสียใจมากๆ ได้แต่มองแม่ถูกทหารจับไปและลีน่าก็กลับมาบ้าน แล้วบอกน้องชายว่าแม่ไปทำงานต่างเมืองสักพักใหญ่ถึงจะกลับมา ซึ่งโคนก็รู้สึกคิดถึงแม่มากๆ วันต่อมาลีน่าก็ได้ส่งน้องชายให้ไปอยู่กับป้า จากนั้นลีน่าก็ไปหารัฐที่บ้าน และก็บังเอิญเจอกับชายตาบอดที่เพิ่งเดินออกมาจากบ้าน ลีน่าก็เลยถามถึงรัฐ และนั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่ารัฐถูกส่งไปรบแล้วเมื่อเช้านี้ทำให้ลีน่าก็ต้องกลับบ้านไปอยู่หลบๆซ่อนๆ แต่สุดท้ายลีน่าก็โดนจับส่งไปค่ายกักกัน เพราะว่าตอนนี้นาซีไม่ปล่อยเชื้อชาติไหนเลย แม้แต่เลือดผสมก็ไม่เว้น นอกจากเยอรมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังโชคดีที่ทหารหญิงในค่ายส่งเธอไปทำงานในแผนกแม่ครัว ซึ่งเธอก็ต้องโกนผมทั้งหมด และในทุกๆวันนักโทษก็ต้องมายืนเพื่อรายงานตัว และลีน่าก็ได้รู้จักกับเฮอร์มืน สาวชาวยิว ที่รองเท้าขาดแถมเท้าของเธอนั้นยังมีบาดแผลเลือดออก ในขณะที่เฮอร์มืนเจ็บแผล และกำลังจะเซล้ม ลีน่าก็เข้าไปประคองไว้ และนั่นก็ทำให้ทั้งสองสนิทกัน พอลีน่ากลับมาที่ที่นอนของเธอก็ปรากฏว่าถูกคนอื่นแย่งไปแล้ว เฮอร์มืนก็เลยชวนลีน่าไปนอนกับเธอเป็นการตอบแทน และวันเวลาผ่านไปลีน่าก็รู้ตัวว่าตัวเองท้อง และท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้น ด้วยความที่เธอเป็นกังวล ถ้าทหารรู้ว่าเธอท้อง เขาก็จะฆ่าเธอ เฮอร์มืนก็เลยช่วยเอาผ้ามาพันให้ลีน่า และด้วยความที่เฮอร์มืนผอมมาก ไม่ค่อยมีแรงลีน่าก็มักจะแอบเอาอาหารไปให้เธอ แต่ในครั้งนี้ลีน่าถูกจับได้ แล้วทหารก็ได้สั่งให้เธอถอดเสื้อและในทันใดนั้นรัฐก็บังเอิญมาเห็นเข้า เขาก็เลยอาสาจะทำโทษลีน่าเอง รัฐดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้พยายามถามลีน่าว่าแม่กับน้องไปไหน ทำไมมาอยู่ที่นี่ และก็ขอให้ลีน่าพาไปดูที่หลับที่นอนของเธอด้วยความที่รัฐเป็นห่วงลีน่ามาก ก็มักจะแอบนัดเจอและคุยกันเพื่อถามไถ่ รัฐก็พยายามจะเอาอาหารดีๆมาให้ลีน่ากินในช่วงดึกๆ หลังจากที่ทุกคนนอนหมดแล้ว และรัฐก็ได้กอดลีน่าด้วยความคิดถึง และเขาก็ได้สัมผัสท้องของลีน่าซึ่งใหญ่มากๆ และนั่นก็ทำให้รัฐได้รู้ว่าลีน่าท้องลูกของเขาอยู่และทหารนายหนึ่งก็ได้เอาแหวนวงหนึ่งที่ยึดมาจากนักโทษเอามาให้พ่อของรัฐ ซึ่งพ่อก็จำได้แม่นว่าเป็นของลูกชาย และนั่นก็ทำให้พ่อของรัฐเริ่มกังวล เพราะเขาก็รู้เรื่องที่ลูกชายแอบคบกับลีน่ามาโดยตลอด วันต่อมาพ่อก็เลยพารัฐมานั่งคุย แล้วก็มองดูลีน่าที่กำลังทำงาน แล้วก็ได้เตือนลูกชายว่าจะทำอะไรก็คิดดีๆ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีชีวิตรอดวันต่อมาเฮอร์มืนก็ต้องร้องไห้เสียใจ เพราะว่ารองเท้าหาย ซึ่งการที่รองเท้าหายเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะถ้าตอนที่รายงานตัวไม่มีรองเท้าก็จะถูกยิง ในขณะที่เรียงแถวรายงานตัวทหารนายหนึ่งก็เห็นว่าเฮอร์มืนไม่มีรองเท้าเขาก็เลยเรียกรัฐให้มายิงเฮอร์มืนแต่รัฐก็ได้แต่นิ่งแล้วทหารคนนั้นก็จัดการยิงเฮอร์มืนซะเองและยังไม่พอจะหันไปยิงลีน่าในตอนนั้นรัฐรู้สึกแย่มากๆกลืนไม่เข้าคายไม่ออกและในทันใดนั้นลีน่าก็เกิดแพ้ท้องอ้วกออกมาทหารคนนั้นเลยเก็บปืนและเดินหนีไปหลังจากรายงานตัวเสร็จลีน่าก็มานั่งร้องไห้ที่เสียเพื่อนรักไปซึ่งรัฐก็ตามมาดูด้วยความเป็นห่วงแล้วทั้งสองก็ไปแอบคุยกันในที่ลับตาคนซึ่งลีน่าก็ขอร้องว่าต่อไปนี้รัฐอย่าได้ปกป้องเธออีกเลยต่างคนต่างเอาตัวรอดเถอะนะซึ่งรัฐก็เสียใจมากๆที่ไม่สามารถช่วยคนรักได้เท่าที่ควรเพราะด้วยภาระหน้าที่ของเขาและในเย็นวันนั้นพ่อก็ได้เรียกรัฐเข้าไปคุยพร้อมกับคืนแหวนให้และพ่อก็ยื่นคำขาดว่าห้ามรัฐยุ่งกับลีน่าอีกเด็ดขาดแต่รัฐก็บอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะลีน่าท้องลูกของเขาอยู่พ่อก็ได้พูดไปคำนึงว่าแกรู้ใช่ไหมว่าแกจะต้องถูกแขวนคอแต่รัฐก็ไม่สนใจและเดินออกไปทันทีในกลางดึกรัฐนัดเจอกับลีน่าแล้วเอาชุดให้เธอเปลี่ยนเพราะเขาจะพาเธอหนีในคืนนี้เลยและไปรอเจอกันที่นัดหมายเพราะเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปรับแต่ทว่าในตอนนั้นมีสงครามและระเบิดเต็มไปหมดทำให้ทั้งทหารและนักโทษต้องพากันหาที่หลบระเบิดทั้งคืนเลยทำให้แผนการหนีของทั้งสองพังและในเช้าวันต่อมาหลังระเบิดจบลงรัฐก็รีบออกมาจากหลุมหลบภัยและตามหาลีน่าซึ่งพ่อก็ห้ามและสั่งให้รัฐเก็บของออกไปจากค่ายนี้แต่รัฐไม่ยอมพร้อมกับเรียกหาลีน่าเสียงดังลั่นโดยไม่สนใจใครลีน่าก็มองหารัฐเช่นกันแล้วในทันใดนั้นทั้งสองก็ยิ้มด้วยความดีใจที่หากันจนเจอแล้วในขณะที่ทั้งสองกำลังจะวิ่งเข้ากอดกันทันใดนั้นพ่อของรัฐก็ชักปืนและยิงลูกชายตัวเองต่อหน้าลีน่าตายคาที่ลีน่าได้แต่นั่งร้องไห้จ้องมองร่างอันไร้วิญญาณของรัฐสักพักใหญ่จนมีทหารนายหนึ่งอุ้มเธอขึ้นรถและลีน่าก็ได้ย้ายไปอยู่ค่ายที่รวมคนท้องไว้ด้วยกันซึ่งมีทหารฝรั่งเศสคอยดูแลอยู่หนึ่งในนั้นก็มีนายทหารผิวสีเข้ามาทักทายลีน่าเป็นภาษาฝรั่งเศสและลีน่าก็คุยโต้ตอบเป็นภาษาฝรั่งเศสเช่นกันในเวลาต่อมาสงครามก็จบลงมีการประกาศให้ชาวผิวสีพ้นโทษอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระหลังจากลีน่าถูกปล่อยตัวเธอก็ได้มีโอกาสเจอแม่และน้องชายอีกครั้งแล้วทั้งสามคนแม่ลูกก็กอดกันด้วยความดีใจหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนในช่วงยุคสงครามที่แบ่งแยกชนชั้นกับความรักที่แตกต่างเชื้อชาติที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ลีน่าต้องเจอกับเหตุการณ์อันน่าเศร้าที่คนรักต้องจากไปทิ้งไว้เพียงลูกน้อยที่ยังพอมีเชื้อพ่อให้เธอจดจำอดีตที่แสนปวดร้าวแต่ที่สุดแล้วลีน่าก็รอดมาได้และได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รักของเธอดีนะครับที่เราไม่ได้อยู่ในยุคนั้นไม่รู้จริงๆเลยว่ามันจะยากเย็นกับเหตุการณ์แบบนี้มากแค่ไหนและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ